ปัจจุบันห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์โรงเรียนม่วงสามสิบ อัมพวันวิทยา มีจำนวน สาม ห้องเรียน นักเรียนทุกคนสามารถเข้าถึงการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง เครื่อง นอกจากนี้ด้านหลักสูตรการจัดการเรียนการสอน ยังเน้นการส่งเสริมทักษะด้านเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ รู้จักการวางแผนการทำงาน ส่งเสริมทักษะการคิดคำนวณ ผ่านโปรแกรมที่หลากหลาย ทันสมัย และน่าสนใจ เช่น การเขียน coding ด้วยโปรแกรม Scratch วัน การเขียน coding ด้วยโปรแกรม Microbit การเขียน coding ด้วยโปรแกรม Scratch ทู และการเขียน coding ด้วยโปรแกรม Python
ในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีทางด้านหุ่นยนต์ได้มีความก้าวหน้าเป็นอย่างมาก จะเห็นได้จากหลาย ๆ ประเทศได้มีการขับเคลื่อนในการนำเอาเครื่องจักรและเทคโนโลยีทางด้านหุ่นยนต์มาใช้งานแทนคน โดยทางโรงเรียนม่วงสามสิบ อัมพวันวิทยา ได้เล็งเห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีหุ่นยนต์ เครื่องจักรอัตโนมัติ ตลอดจนระบบควบคุมต่าง ๆ ที่จะมีส่วนผลักดันในการพัฒนาประเทศไทยของเราให้มีศักยภาพเทียบเท่ากับประเทศชั้นนำต่าง ๆ ของโลก ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนาศักยภาพเยาวชน และนักเรียนที่สนใจ จนเกิดเป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นเติมเต็มความรู้เรื่องเทคโนโลยีทางด้านหุ่นยนต์ขึ้น